เข้าหนึ่งเจ็ดตามต่องวดนี้ให้มาแล้ว สิบหก กรกฎาคม หกห้า
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาอีกแล้วจ้า มีชุดตัวเลขก็เลยนำมาฝากนั่นเองนะ ช่วงนี้ติวเข้มข้นขึ้นทุกวันเลยนะ ไม่เข้มข้นเราไม่นอนกันเลยทีเดียวนะคะ สังเกตจากการลงคลิปนะคะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะอ่ะเพื่อความเฮงเพื่อความปังนะคะ ทุกคนบางคนก็อาจจะตกใจนึกว่าแอดมินหายไปไหนนั่นเองนะอ่ะแอดมินสบายดีนะ เพียงแต่ว่าไปทำบุญสองวันเลยหยุดงานสองวันนั่นเองนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนจากนี้เราก็จะเจอกันยาวๆเลยนะ บางคนบอกตอนนี้รู้สึกยืนงงในดงสองเจ็ดโอ้ตายแล้วนะคะ เลขดังมากจริงๆนะคะ ทุกคนเลขเรียงก็ซื้อเลขดังก็ซื้อ แต่เลขล็อกไม่ได้ซื้อ เพราะว่าเขาล็อกไว้ไม่ให้ซื้อนั่นเอง โอ้ตายแล้วนะคะอ่ะเห็นใจทุกๆท่านเลยนะคะ มันจะออกตัวที่เราการนี่แหละค่ะ มาดูกันที่การบ้านชุดนี้เริ่มจากชุดตัวเลขของแอดกำแพงเพชรนะคะ ทุกคนเป็นเลขกำแพงเพชรงวดที่แล้วให้เจ็ดหนึ่งมานะคะ ออกบนฟ้าหนึ่งเจ็ดออกเป็นตัวกลับนั่นเอง และนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมา แต่ว่าสำหรับงวดใหม่นะ ตัวหนังสือจะแตกต่างจากงวดที่แล้วแอดมินเจอมาแบบนี้ก็เลยนำมาฝากแบบนี้สำหรับงวดใหม่ สิบหก กรกฎาคมให้มาสามตัวเม็ดเดียว สามหกศูนย์ สองตัวจะมี สามหก สามศูนย์ และ หกศูนย์ นั่นเองอีกครั้งนะคะ เม็ดเดียว สามหกศูนย์ สองตัว สามหก สามศูนย์ และ หกศูนย์ นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าเลขของกำแพงเพชรนี้จะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหม ซึ่งแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากในคลิปนี้นะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของปู่คำดีสำหรับใบนี้เป็นข้อมูลใหม่ เจอมาเลยนำมาฝากงวดที่แล้วเขาบอกว่าให้ หนึ่งสี่เจ็ด กับ หนึ่งเจ็ด นะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดใหม่ สิบหก กรกฎาคมแอดมินเจอมาเลยนำมาฝากงวดนี้ให้สามตัวเม็ดเดียว ห้าศูนย์สอง สองตัวก็คือ ศูนย์สอง นะอีกครั้งนะคะ ห้าศูนย์สอง สองตัวเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข ศูนย์สอง ซึ่งเลขนี้ก็เข้าโครงการคนละครึ่งของครึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ค่อยจะรีบนะคะอ่ะมาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับงวดนี้นะคะ ทุกคนเขาให้มา ห้าศูนย์สอง สองตัวก็คือ ศูนย์สอง สำหรับงวดนี้ สิบหก กรกฎาคมมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ และทีนี้นะคะมาดูกันที่เลขของเจ๊นกนะคะ ทุกคนเจ๊นกให้มาเม็ดเดียว ห้าสองเจ็ด สองตัวก็คือ สองเจ็ด นั่นเองแน่นอนเลยเลขนี้นะคะ เป็นเลขดังสำหรับงวดนี้ดังตั้งแต่ต้นงวดเลขนี้ สามตัวและ สองตัวชนกันเลยกับเลขของแอดดุยพารานสำหรับเลขนี้ยิ่งกว่าเลข ศูนย์สอง อีกเข้าโครงการคนละครึ่งไปเช่นเดียวกันสำหรับเลข ห้าสองเจ็ด และ สองเจ็ด นั่นเองนะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงจะมาไหมสำหรับเลขนี้งวดนี้นะคะบางคนก็บอกว่าเลขดังก็มักไม่มานะทุกคนบางครั้งเราก็ต้องหลบหลีกเลขดังไว้ด้วยนะคะทุกคนแอดมินก็เตือนทุกๆงวดเลยนะคะและทีนี้มาดูกันที่ใบนี้เป็นเลขจากแอดเชษเมืองอุบลนะคะให้มางวดที่แล้วเป็นข้อมูลใหม่นะคะแต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงงวดที่แล้วแอดเชษให้เจ็ดหนึ่งเข้าบนฟ้าหนึ่งเจ็ดออกเป็นตัวกลับนั่นเองและสำหรับงวดใหม่แอดเชษให้มาสามตัวมีสามหางนั่นก็คือเลขเจ็ดสองห้าเจ็ดสองหกและเก้าสองเจ็ดนั่นเองนะคะสองตัวเน้นๆเลยสามหางจะมีเลขสองห้า สองหกและสองเจ็ดนั่นเองนะอีกครั้งนะคะสองห้า สองหกและสองเจ็ดแอดเชษก็ให้สองเจ็ดมาเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้เรียกได้ว่าไม่มีใครเลยที่ไม่ให้เลขสองเจ็ดมาสำหรับงวดนี้นะคะเรียกได้ว่าส่วนมากเลยนะส่วนน้อยที่จะไม่ให้เลขนี้มานะคะและสำหรับใบนี้เป็นเลขจากสองตัวบนฟ้าใบเขียวนะคะทุกคนให้มางวดนี้สิบหกกรกฎาคมมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งอีกครั้งนะคะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์และเลขเก้าหนึ่งนั่นเองสำหรับเลขสองตัวบนตรงๆนะอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้สิบหกกรกฎาคมนะคะทีนี้เรามาดูกันที่เลขของแอดนางฟ้าน้อยสำหรับเลขสองตัวเน้นลงล่างแอดมินไม่ได้นำมาฝากนำมาฝากเมื่อวานก็จะเป็นเลขสามตัวบนฟ้านั่นเองและสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเลขสองตัวเน้นลงล่างนั่นเองของแอดนางฟ้าน้อยจะมีสองหางที่เขาให้เน้นลงล่างนะคะจะมีเลขสามเจ็ดและสี่เจ็ดนั่นเองอีกครั้งนะคะสามเจ็ดและสี่เจ็ดนั่นเองสำหรับสองหางนี้นะตัวเน้นของแอดนางฟ้าน้อยเน้นลงล่างนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะเนื่องจากว่างวดที่แล้วเลขของแอดนางฟ้าน้อยก็เข้าเช่นเดียวกันเขาให้เลขบนฟ้าเจ็ดหนึ่งมานั่นเองนะคะทีนี้มีคนขอเลขของแอดมังกรทะยานฟ้ากันเข้ามาเนื่องจากว่า เอฟ ซี บอกว่าเข้ามาแล้วสามงวดติดแอดมินก็เลยนำมาฝากสำหรับงวดที่สี่นะคะทุกคนไม่รู้เป็นยังไงพอเข้าต่อเนื่องสามงวดงวดที่สี่เท่านั้นแหละพอหลายคนรู้หลายคนทราบนะคะทุกคนมันก็มักจะไม่มามันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนอย่างเข้าสองงวดสามงวดงวดที่สี่หลายๆคนก็โฟกัสที่เจ้านี้มักไม่มานั่นเองมันจะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดที่สี่แอดมังกรทะยานฟ้าจะเป็นยังไงงวดนี้แอดมินขออนุญาตไม่อ่านในส่วนของสามตัวในเมื่อขอมาแอดมินก็นำมาฝากแล้วนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงตัวเลขของเขาจะหลายหางนิดนึงมาลุ้นกันว่าจะเข้าเป็นงวดที่สี่ไหมนะคะแล้วก็มีคนขอเลขของน้าอ้วนเข้ามาเช่นเดียวกันแอดมินยังไม่ได้นำมาฝากนะเลขของน้าอ้วนนะคะทุกคนงวดนี้สิบหกกรกฎาคมชุดเน้นของน้าอ้วนนั่นก็คือหนึ่ หนึ่งห้าเก้า เจ็ดห้าเก้า นั่นเอง สองตัวจะมี ห้าเก้า และ ห้าหก นะคะทุกคนส่วนชุดเต็มก็คือตามนี้ขออนุญาตไม่อ่านในส่วนของชุดเต็มนะคะทุกคนแต่ว่าแอดมินจะอ่านชุดเน้นชุดตัดให้เน้นๆเลยก็คือ หนึ่งห้าเก้า เจ็ดห้าเก้า สองตัว ห้าเก้า ห้าหก นั่นเองสำหรับงวดนี้เลขของน้าอ้วน สิบหก กรกฎาคมอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมเลขของน้าอ้วนนะคะและมาต่อกันด้วยกับเลขใบนี้เป็นเลขจากแอดใบหอมนะคะทุกคนแอดมินเจอมาอีกทีหนึ่งก็เลยนำมาฝากงวดที่แล้วแอดใบหอมให้หกหนึ่งก็เข้าและสำหรับงวดนี้ สิบหก กรกฎาคมแอดใบหอมให้มาบนฟ้าจะมีด้วยกันสามหางนั่นก็คือเลข ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ส่วนลงล่างจะมีสามหางเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข สี่หก ห้าหกและเลข แปดหก นั่นเองนะคะมาลุ้นกันสำหรับใบนี้นะคะเป็นข้อมูลใหม่แอดใบหอมนั่นเองแอดมินเจอมาเลยนำมาฝากมาลุ้นกันว่างวดนี้จะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและมีคนพูดถึงปากกาสองสีอยู่เรื่อยๆเลยนะคะทุกคนแอดมินเพิ่งเจองวดนี้นะก็เลยนำมาฝากสำหรับงวดใหม่เลยละกัน สิบหก กรกฎาคมนะทุกคนสำหรับเลขของปากกาสองสีให้มาเน้นบนฟ้านะคะทุกคนจะมีด้วยกันสามหางนั่นก็คือเลข ห้าสอง หกสอง และ เจ็ดสอง นั่นเองอีกครั้งนะคะเน้นบนฟ้า ห้าสอง หกสอง และ เจ็ดสอง นั่นเองก็มี เจ็ดสอง ด้วยที่เป็นเลขดังนะส่วนสามตัวของปากกาสองสีจะมีเลข ศูนย์ห้าสอง ศูนย์หกสอง และ ศูนย์เจ็ดสอง นั่นเองอีกครั้งนะคะสามตัวของปากกาสองสี ศูนย์ห้าสอง ศูนย์หกสอง และ ศูนย์เจ็ดสอง นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงส่วนชุดเต็มก็คือตามนี้เลยนะคะทุกคนและมาดูกันที่เลขของแอดนันก็มีคนขอแอดนันมาเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้เป็นเลขสรุปลงล่างของแอดนัน สิบหก กรกฎาคมนะคะแอดนันให้เน้นไปที่เลขสองกับหกเน้นๆสองหางจะมีเลข ศูนย์หก กับ สองหก นั่นเองอีกครั้งนะคะ ศูนย์หก และ สองหก นั่นเองนะส่วนเลขรองของแอดนันก็จะมีเลข ศูนย์สาม กับ สองสาม นะคะทุกคนสำหรับเลขสรุปลงล่างของแอดนันส่วนเลขสามตัวถ้าแอดมินเจอมาก็จะนำมาฝากสำหรับเลขสามตัวของแอดนันนะคะทุกคนสำหรับใบนี้เป็นใบสรุปลงล่างนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาดูการที่ใบสรุปเลขนะคะทุกคนก็มีหลายท่านรอใบสรุปเลขเช่นเดียวกันนะสำหรับใบสรุปเลขที่แอดมินสรุปให้เข้ามาติดกันทั้งหมดสองงวดติดตามนี้เลยนะคะสิบหกมิถุนายนก็สรุป สองเก้า ก็เข้าเช่นเดียวกันออก เก้าสอง เป็นตัวกลับนั่นเองและต่อมาหนึ่งกรกฎาคมแอดมินก็สรุป เจ็ดหนึ่ง ให้ก็เข้า หนึ่งเจ็ด เข้าบนฟ้าออกเป็นตัวกลับเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าติดกันสองงวดเช่นเดียวกันสำหรับใบสรุปเลขนะคะและทีนี้มาลุ้นกันสำหรับงวดที่สามกับใบสรุปเลขแอดมินจะนำมาสรุปในคลิปนี้เลยนะสำหรับงวดนี้ สิบหก กรกฎาคมใบสรุปเลขนะคะมีหกหางทุกๆงวดเลยสำหรับงวดนี้ก็จะมีเลข หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งห้ สอง ห้า สอง หก และ สามเจ็ด นั่นเองอีกครั้งนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งห้า สองห้า สองหก และเลข สามเจ็ด นั่นเองนะทุกคนแอดมินขออนุญาตไม่สรุปเลข สองเจ็ด เนื่องจากว่าเลข สองเจ็ด เป็นเลขที่ดังมากๆนั่นเองนะคะอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับงวดนี้ขอให้เข้าอีกเป็นสามงวดติดสำหรับใบสรุปเลขนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสอบผ่านในทุกวิชาเลยนะคะแอดมินเอาใจช่วยเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะสำหรับคนที่รอเลขฝันแอดมินจะลงไว้ในคืนวันที่สิบสี่ในคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายรอดูว่าจะฝันในคืนวันพระที่สิบสามอีกไหมนะคะทุกคนจะได้สรุปเลขฝันให้ทีเดียวเลยนะคะเลขฝันก็เข้าสองงวดติดเช่นเดียวกันนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันอีกสำหรับงวดนี้ขอให้มาอีกเช่นเคยนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.